ธนาคารกสิกรเปิดสินเชื่อ Dofin Money อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปสามารถกู้ยืมได้ทุกคน เริ่มต้นที่ หนึ่งหมื่น บาท สูงสุดรายละ ห้าหมื่น บาท สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสินเชื่อเงินให้กู้ยืม Dofin Money จากธนาคารกสิกรไทยมาแนะนำกัน โดย Dofin Money by KBank คือวงเงินสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล ในรูปแบบ Virtual Card ที่ออกโดยธนาคารกสิกรไทย เพื่อเป็นวงเงินสำรองให้คุณคล่องตัวในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ไม่มีการเสียดอกเบี้ย เมื่อไม่มีการใช้วงเงิน อายุ ยี่สิบเอ็ด ปีขึ้นไปสามารถกู้ยืมได้ เริ่มตั้งแต่ หนึ่งหมื่น บาท สูงสุดถึง ห้าหมื่น บาท สำหรับคนที่สนใจสามารถเข้าไปดูรายละเอียดและเงื่อนไขต่างๆ ในเว็บไซต์ของทางธนาคารกสิกรไทยได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแบงก์ ดอท คอม เมื่อเข้ามาที่หน้าเว็บไซต์แล้วให้เลือกไปที่เมนูสินเชื่อ เลือกสินเชื่อบุคคล จะพบกับสินเชื่อของทางธนาคารมากมาย ให้เราเลือกไปที่สินเชื่อ Dofin Money by KBank จะพบกับรายละเอียด เงื่อนไข และวิธีการสมัครดังนี้ จุดเด่นของสินเชื่อ Dofin Money หนึ่ง สมัครง่ายผ่านทางมือถือ ไม่ต้องใช้เอกสาร อนุมัติไวสุดใน ห้า นาที สมัครได้ทุกที่ทุกเวลา ไม่ต้องแสดงตัวตนที่ธนาคาร สอง อนุมัติปั๊บใช้ได้ทันทีกับร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศ สแกนจ่ายได้สะดวกกับร้านค้าพันธมิตร Dolphin Wallet และร้านค้าออนไลน์ที่แสดงสัญลักษณ์ Union Pay สาม เบิกถอนเงินสดได้สบายๆ ไม่ต้องพกบัตร เพียงโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารผ่านทางแอป Dofin หรือเบิกใช้วงเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยการสแกน คิว อาร์ Code ได้เลย สี่ เบิกใช้แค่ หนึ่งพัน บาทก็สามารถแบ่งจ่ายได้สบายๆ กับฟีเจอร์แบ่งจ่ายสบายใจด้วยการเปลี่ยนยอดชำระเต็มจำนวน เป็นยอดผ่อนได้สูงสุดถึง สามสิบหก เดือน ในส่วนของคุณสมบัติของผู้มีสิทธิ์ขอสินเชื่อ Dofin Money หนึ่ง ต้องมีอายุระหว่าง ยี่สิบเอ็ดถึงเจ็ดสิบ ปี สอง ต้องเป็นคนไทย สาม ติดตั้งแอปพลิเคชัน K-Plus พร้อมเปิดบัญชีเข้าใช้งาน สี่ ไม่เคยสมัครบัตรกดเงินสด Express Cash ของธนาคารกสิกรไทยมาก่อน และ ห้า ต้องไม่มีบัตรกดเงินสด หรือสินเชื่ออยู่กับสถาบันการเงิน หรือผู้ประกอบการธุรกิจสินเชื่อส่วนบุคคล รวมกันไม่เกิน สาม แห่ง สำหรับเอกสารที่ใช้ในการสมัคร ในส่วนของพนักงานประจำที่มีบัญชีเงินเดือนผ่านธนาคารกสิกร หรือบุคคลทั่วไปที่มีรายการเดินบัญชีย้อนหลังกับทางธนาคารกสิกร ติดต่อกันอย่างน้อย หก เดือน ไม่ต้องใช้เอกสารในการแสดงรายได้ สำหรับพนักงานประจำที่มีบัญชีเงินเดือนกับทางธนาคารอื่น ต้องใช้สลิปเงินเดือนอย่างน้อยหนึ่งเดือน หรือหนังสือรับรองเงินเดือน หรือเอกสารทวิ ห้าสิบ ปีล่าสุด และในส่วนของเจ้าของกิจการหรือผู้ประกอบอาชีพอิสระ ใช้เอกสารรายการเดินบัญชีย้อนหลังติดต่อกัน หก เดือน และเอกสาร ห้าสิบ ทวิ ปีล่าสุด เมื่อคุณสมบัติผ่านและเอกสารพร้อมแล้ว มาดูวิธีการสมัคร Dofin Money by KBank กันได้เลยนะคะ ขั้นตอนที่ หนึ่ง ให้ทำการดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Dofin ใน App Store หรือ Play Store เมื่อทำการดาวน์โหลดเรียบร้อยแล้ว ให้เปิดไปที่แอป Dofin แล้วเลือกไปที่เมนูหลัก มุมซ้ายด้านบน สอง เลือกเมนู Dofin Money สาม กดปุ่มยอมรับและสมัครเลย สี่ กรอกเบอร์มือถือที่ใช้สมัครแอปพลิเคชัน K-Pass และ ห้า กดปุ่มอนุญาตและสมัครต่อบนแอปพลิเคชัน K-Pass หก กดปุ่มยืนยันเพื่อยินยอมการสมัครใช้บริการ Dofin Money by KBank เจ็ด ให้ทำการตรวจสอบความถูกต้องหรืออัปเดตข้อมูลส่วนตัว แล้วกดยืนยัน แปด เลือกวิธีการชำระเงินคืน ชำระด้วยตนเอง หรือหักผ่านบัญชีโดยอัตโนมัติตามที่เราต้องการ จากนั้นให้กดต่อไป เก้า เมื่อทำการสมัครเสร็จระบบจะแจ้งว่าธนาคารได้รับข้อมูลของคุณเรียบร้อยแล้ว สิบ หลังจากที่ทำการสมัครจะได้รับ notification แจ้งเตือน เมื่อวงเงินอนุมัติ ผ่านทางแอปพลิเคชัน Dofin และแอปพลิเคชัน K-Pass และ สิบเอ็ด เพียงแค่นี้ก็เริ่มใช้วงเงิน Dofin Money ได้เลยนะคะ สำหรับใครที่มีข้อมูลสงสัยสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ธนาคารกสิกรไทยทุกสาขาทั่วประเทศ หรือศึกษารายละเอียดและข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์ของทางธนาคารกสิกรไทย ดับเบิลยู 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 ดอท กสิกรแบงก์ ดอท คอม หรือผ่านทางเว็บไซต์ Dofin Money ดับเบิลยู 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 ดอท โดฟินไทยแลนด์ ดอท คอม หรือติดต่อสอบถามได้ที่ call center เบอร์โทร ศูนย์สอง แปดแปดแปด แปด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  ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะคะ หากมีข้อมูลข่าวสารอัปเดตอย่างไร เราจะรีบมาแจ้งให้ทราบทันที อย่าลืมคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ